ครับ วันนี้พามาดูวัวอ้วนอีกแล้วครับ ซากนี้ก็ซื้อมา 22,000 ครับ ก็ 22,000 นู่นแล้วครับ ยาวไปนู่นเลย รถกำลังมาขึ้นครับ วันนี้ รถกำลังมาแล้ว 38 ตัวครับ ทั้งหมด ราคาซื้อซากมาก็ 22,000 ครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวเล็กนี่ ตัวนี้ซื้อมา 10,000 เดียวครับ นี่ 10,000 เดียว นี่ครับ ซาก 22,000 ครับ เลี้ยงมาเกือบ 5 เดือน ก็ขายได้กันแล้วครับ ตอนนี้ 38 ตัวครับ ก็เอาหมดแล้วครับ ยกไปเลย ราคาโลละ 90 บาทครับ ครับ ตัวเล็กนี่ด้วยครับ ตัวเล็กนี่ก็ไปด้วยนะครับ ซื้อมา 10,000 ตัวนี้ ครับ ครับ รถมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้น ครับ ตอนนี้ก็กำลังทำแซงขึ้นวัวกันอยู่ครับ สองคอกครับ คอกนู้น 8 ตัวครับ คอกนี้ 31 ตัว เดี๋ยวคอกหน้าขึ้นก่อนครับ อันนี้ขึ้น คอกนี้ 30 ตัวครับ อันนี้ขายกันแล้วครับ รถมาขึ้นแล้วครับ ราคาก็ 90 บาทครับ ตอนนี้คอกนี้ก็ถือว่าสวยครับ อ้วนสวย 90 บาท สำหรับคลิปนี้นะครับ 90 บาทครับ ทุกคนที่รอดูว่าราคาวัวตัวนี้เป็นไงครับ วัวเนื้อตัวนี้ครับ 90 บาท เขาก็ยกคอกกันไปครับ คอกนี้ ครับ สำหรับทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ